โปรเซสและเธรดตอนที่ 2 งานของ process ประกอบไปด้วย 3 เรื่องด้วยกัน คือ 1. เรื่องของการสร้าง process 2. การสลับการทำงานระหว่าง process ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ประเด็น คือการขัดจังหวะ กับดัก และคำสั่งระบบ และสุดท้ายคือรูปแบบการทำงานของ kernel การสร้าง process ได้มีการกำหนดหมายเลข process หรือ process ID จัดเตรียม process image ประกอบไปด้วยคำสั่ง ข้อมูล และ stack ให้ process เพื่อทำการเก็บคำสั่งของโปรแกรมข้อมูลและ stack ที่ใช้ทำงาน กำหนดพื้นที่ PCB ให้กับ process ใหม่ เพื่อเก็บข้อมูลสำคัญต่างๆ ของ process นั้น กำหนดค่ารายการเชื่อมโยงต่างๆ ที่เหมาะสมในการสร้างโครงสร้างข้อมูลของระบบปฏิบัติการ เช่น การต่อ PCB ใหม่เข้าไปในแถวคอยในสถานะ Ready กำหนดค่าอื่นๆ เช่น กำหนดค่าในโครงสร้างข้อมูลสำหรับคิดอัตราการใช้งานทรัพยากร การสลับการทำงานระหว่าง process CPU จะประมวลผลคำสั่งของ process อย่างต่อเนื่อง การสลับให้ process อื่นได้ทำงานหรือได้เวลาของ CPU ต้องมีการเก็บข้อมูลสถานะทั้งหมดของ process เดิม และนำกลับมาเมื่อ process นั้นถูก execute อีกครั้ง แบบนี้เรียกว่าการสลับการประมวลผลหรือ CPU switching หรือ context switching การสลับนี้จะใช้เวลาในช่วง 1-1,000 มิลลิวินาที ซึ่งจะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไข 3 กรณี ได้แก่ การขัดจังหวะ กับดัก และคำสั่งระบบ การขัดจังหวะหรือ interrupt เกิดจากสภาวะภายนอก process ที่ทำงานอยู่จาก I/O หรืออุปกรณ์ Input Output ให้ตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น ทำให้ process ไม่ทำงานนานเกิน ให้ process อื่นได้ทำบ้าง 2. กับดักหรือ trap ให้ process จัดการกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น 3. คำสั่งระบบหรือ System Command Process เรียกใช้ฟังก์ชันของระบบปฏิบัติการ เช่น ต้องการเปิดไฟล์ ต้องใช้ I/O หรือ Input Output จึงทำให้ OS ทำงาน เพราะโดยทั่วไป OS จะเปลี่ยนสถานะของ Process ที่ใช้คำสั่งระบบไปเป็นบล็อกเพื่อรอการทำงานของ I/O ต่อมารูปแบบการทำงานของ kernel แบ่งเป็น 3 ลักษณะคือ 1. Kernel แบบที่ไม่ใช่ process ของผู้ใช้ เป็นแบบเก่าที่ใช้กันมา kernel ของ OS จะทำงานอยู่ภายนอก process ถ้า process เกิด interrupt หรือมีการเรียกใช้คำสั่งระบบ ข้อมูลใน process ถูกเก็บไว้และเข้าสู่ kernel เมื่อทำงานเสร็จจะคืนค่ากลับไปทำงานของ process ผู้ใช้ 2. Kernel ทำงานใน process ของผู้ใช้ นิยมใช้กันทั่วไปใน PC การทำงานของ OS จะอยู่ใน process ของผู้ใช้ โดยมอง OS เป็นกลุ่มคำสั่งที่ผู้ใช้เรียกใช้งานภายในสภาพแวดล้อมของ process ผู้ใช้ ถ้ามี interrupt จะเก็บภาวะการทำงานของระบบ และเปลี่ยนภาวะการทำงานเข้าสู่ kernel แต่การทำงานยังอยู่ใน process ของผู้ใช้เดิม โดยไม่มีการสลับ process 3. OS แบบ process เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง คือการสร้าง OS ในรูปของกลุ่ม process ระบบ และทำงานในภาวะ kernel แต่การทำงานต่างๆของ OS จะอยู่ในรูปของ process ต่างหาก ทำให้ต้องมีส่วนร่วมของคำสั่งตั้งสั้นๆ ในการสลับ process ข้อดีคือการออกแบบ OS แยกเป็นโมดูลที่มีการเชื่อมต่อกัน แยกงานเสริมไปเป็น process อิสระ เช่น การบันทึกการใช้ resource หรือทรัพยากร การสื่อสารระหว่าง process หรือบางครั้งเราเรียกว่า IPC ย่อมาจาก Inter-Process Communication ช่วยให้ process สื่อสารกันอย่างมีจังหวะ วิธีพื้นฐานคือการส่งข้อความระหว่างกัน โดยมี 2 คำสั่งคือ send และ receive โดยมีเส้นทางและกลไกในการรับส่งระหว่างกัน สิ่งที่ต้องพิจารณาในการสื่อสารได้แก่ช่องทางการสื่อสารและการประสานเวลา ช่องทางการสื่อสารแบ่งเป็น 2 รูปแบบ ได้แก่ทางตรงและทางอ้อม ทางตรงนั้นต้องมีการกำหนด Process ID หรือ PID ที่จะรับหรือส่งข้อความ มีรูปแบบคำสั่งดังนี้ คำสั่งส่งคือ send วงเล็บเปิด p p คือ process ID comma message ที่ต้องการส่ง ปิดวงเล็บ receive คือการรับข้อความ วงเล็บเปิด q คือ process ID comma message แล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิด วิธีนี้มีทางเชื่อมเดียว ข้อเสียคือ process ทั้งคู่ต้องรู้ PID ของกันและกัน ทางอ้อมนั้นคือการรับส่งกันผ่าน buffer ที่เรียกว่า port หรือ mailbox ที่มีหมายเลขเฉพาะ Process อาจใส่ข้อความเข้าไปหรือดึงออกมาก็ได้ เมื่อมีข้อความที่จะส่งถึงกันจึงมีการสร้างทางเชื่อมขึ้น แต่ละทางเชื่อมอาจใช้ได้มากกว่า 2 process ขึ้นไป ถ้ามีผู้รับเพียง process เดียวเรียกทางเชื่อมว่า port ถ้ามีผู้รับมากกว่า 1 process เรียกทางเชื่อมว่า mailbox ทางเชื่อมนี้เป็นของ OS และเป็นอิสระกันไม่เป็นของ process ใด รูปแบบคำสั่งดังนี้ send วงเล็บเปิด a a คือ process ID comma ตามด้วย message ปิดวงเล็บ receive คือการรับ ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิด b คือ process ID comma ตามด้วย message ที่ต้องการรับ และปิดวงเล็บ การประสานเวลา การรับและส่งข้อความนั้นจะแบ่งเป็น 2 วิธี คือ การรับหรือส่งแบบประสานเวลา หรือ synchronous 2. การรับหรือส่งแบบไม่ประสานเวลา หรือ asynchronous การส่งแบบประสานเวลานั้น ผู้ส่งจะรอจนกว่าผู้รับจะได้รับข้อความนั้น ส่วนการส่งแบบไม่ประสานเวลา process ที่จะส่งกลับมาทำงานต่อได้ หลังจากส่งแล้วมักใช้ในการเขียนโปรแกรมแบบทำงานพร้อมกัน เช่น ใช้ส่งข้อมูลไปที่เครื่องพิมพ์ ผู้ส่งจะสั่งงานผ่านทางข้อความและกลับไปทำงานต่อได้ ข้อเสียคือ ถ้าส่งแล้วไม่ได้รับ อาจทำให้ผู้ส่งต้องส่งใหม่หลายครั้ง ซึ่งเปลืองเวลาการทำงานของ CPU และบัฟเฟอร์ Thread Thread หมายถึงหน่วยกระทำการหรือ Unit of Execution แต่ละ Thread ประกอบไปด้วยหมายเลข Thread ตัวนับระบุตำแหน่งคำสั่งพื้นที่สำหรับเก็บค่า Register และ Stack แต่ละ Process มีได้มากกว่า 1 Thread และในแต่ละ Thread จะใช้ Code Section Data Section และ Resource ร่วมกัน ประโยชน์ของ Thread คือโปรแกรมสมัยใหม่จะทำงานแบบหลาย thread คือ 1 Process มีได้มากกว่า 1 thread ทำงานได้หลายอย่างพร้อมกัน เช่นในโปรแกรม Word ขณะที่ปริ้นงานสามารถแก้ไขข้อความในเอกสารพร้อมกับการตรวจสอบคำสะกดได้ ประโยชน์ของการใช้ thread ได้แก่ 1. การตอบสนอง ผู้ใช้เว็บเบราว์เซอร์ทำงานได้ขณะที่อีก thread กำลังรอภาพจากอินเทอร์เน็ต 2. การใช้ทรัพยากรร่วมกัน thread ของแต่ละ process จะใช้หน่วยความจำทรัพยากรร่วมกันได้ 3. ความประหยัด การสร้าง process ใหม่จะใช้เวลามากกว่าสร้าง thread ใหม่หลายเท่า 4. การใช้งาน CPU หลายตัว แต่ละ thread จะทำงานบน CPU ต่างกันได้ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การทำงานหลาย core CPU ส่วนใหญ่ออกแบบให้เป็น multi-core แต่ละ core เป็นเหมือน 1 CPU เมื่อเขียนโปรแกรมแบบหลาย thread จะใช้งานได้หลาย core ได้ดี เช่น โปรแกรมประยุกต์ตัวหนึ่งมี 4 thread ทำงานบน CPU แบบ 1 core thread ทั้ง 4 จะต้องสลับกันทำงานบน core เดียว แต่ถ้ามี 2 core ทั้ง 4 thread จะต้องทำงานแบบ 2 thread ต่อ 1 core ทำให้ทำงานได้เสร็จเร็วขึ้น ตารางนี้เป็นการแสดงข้อมูลโมเดลจำนวน core และตัวอย่างของ CPU ถ้าเป็น Single Core ก็คือมี 1 core ตัวอย่าง CPU ได้แก่ค่าย AMD Ordinary Dual Core ก็คือมี 2 core ได้แก่ CPU Intel Duo Quad Core คือมี 4 core ได้แก่ CPU Intel i3 i5 และ i7 Hexa Core คือมี 6 core ได้แก่ AMD Phenom X6 Octa Core ก็คือมี 8 core ได้แก่ Intel Xeon แล้วก็ได้มีการพัฒนาจำนวน core ให้เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อมาเป็นการแสดงจำนวน core และชื่อที่เรียกใช้ ถ้า 1 core เรียกว่า Single Core 2 core เรียกว่า Dual Core 4 core เรียกว่า Quad Core สังเกตว่าจะเพิ่มไปทีละ 2 6 core เรียกว่า Hexa Core 8 core เรียกว่า Octa Core 10 core เรียกว่า Deca Core 12 core เรียกว่า Dodeca Core 14 core เรียกว่า Tetradeca Core 16 core เรียกว่า Hexadeca Core 18 core เรียกว่า Octadeca Core และ 20 core เรียกว่า Isosa Core แล้วก็มีการพัฒนา core ให้เพิ่มมากขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆ ค่ะ จากภาพนี้เป็นการแสดงข้อมูลของ Windows Task Manager ของ PC เครื่องหนึ่ง เราจะไปที่แท็บ Process แล้วก็ลองไปดูว่าโปรแกรม Chrome.exe มีการใช้ CPU เท่าไหร่หรือกี่ core คลิกขวาที่ชื่อโปรแกรมนั้นแล้วเลือกที่คำสั่ง Set Affinity จะโชว์ตารางฝั่งขวา พบว่าโปรแกรม Chrome.exe มีการใช้ CPU 4 ตัวหรือ 4 core นั่นเอง หรือจะเรียกว่า 2 core 4 thread ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เวลาแสดงผลมักจะแสดงว่าเป็น 4 CPU เพื่อให้ User ได้รู้สึกว่ามีการใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น